หลายคนนะคะ เวลาที่นั่งหน้าคอมอะค่ะ จะหลังค่อมโดยไม่รู้ตัวนะคะ เราจะต้องทำให้หลังเราตรงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะ อยากจะดูแลกระดูกสันหลังของเรานะคะ ให้ดีไปตลอดนะคะ เราต้องฝึกยืดกล้ามเนื้ออกนะคะ แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหลังค่ะ วันนี้นะคะจะมาฝึกยืดกล้ามเนื้ออกนะคะ ท่าที่ 1 ค่ะ เราจะยืดกล้ามเนื้ออกโดยการค้างไว้ประมาณ 10 วินาทีนะคะ จะรู้สึกตึงประมาณช่วงอกไปจนถึงหัวไหล่นะคะ ทำอยู่ประมาณสัก 3 รอบค่ะ ท่าที่ 2 นะคะ เราจะยืดกล้ามเนื้อโซนแขนไปจนถึงที่คอนะคะ แล้วมองไปที่สะโพกนะคะ ด้านตรงข้ามนะคะ ค้างไว้ประมาณ 10 วินาทีนะคะ ประมาณ 3 ครั้ง ความรู้สึกที่เราทำนะคะ คือรู้สึกตึง แต่ว่าไม่ให้รู้สึกเจ็บ ทีนี้นะคะ เราก็พอทำอีกข้างหนึ่งผ่านไปแล้วนะคะ แล้วก็เปลี่ยนมาทำอีกข้างหนึ่ง ความรู้สึกก็คือให้มันรู้สึกตึงตรงหน้าอกแล้วก็ตรงหัวไหล่ เราจะทำค้างไว้ประมาณ 10 วินาทีเหมือนกัน ทำท่าละ 3 ครั้ง หลังจากนั้นนะคะ เราจะยืดกล้ามเนื้อโซนแขนแล้วก็โซนคอ แล้วเราจะมองตรงข้ามสะโพก ทำค้างไว้ 10 วินาที 3 ครั้ง หลังจากนั้นนะคะ เราจะฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหลังนะคะ โดยการใช้ผ้ายืดนะคะ ยางยืดนะคะ เราจะก้มตัวลงไปแล้วดึงยางยืดขึ้นมา ค้างไว้ประมาณ 3 วินาที 10 ครั้ง ความรู้สึกก็คือเราจะรู้สึกที่กล้ามเนื้อหลังส่วนบน เราอาจจะทำอยู่ประมาณ 3 รอบ รอบละ 10 ครั้ง แต่ว่าถ้าใครที่แบบช่วงแรกๆ อาจจะทำแค่ 10 ครั้ง อันนี้ท่าที่ 1 ท่าที่ 2 จะได้กล้ามเนื้อหลังส่วนบนเหมือนกัน แต่ว่าเปลี่ยนท่าจากที่เรายกแขนขึ้นกลายเป็นกางแขนออก ท่านี้ก็ทำค้างไว้ 3 วินาที แล้วก็ทำอยู่ 10 ครั้ง